สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีทาง Google ประเทศไทยเนี่ยนะครับเขามีการออก Research นะครับ Year in Search Thailand Insight for Brand Report 2020 นะครับของ Think with Google นั่นแหละ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือน report ที่ทาง Google เนี่ยนะครับพัฒนาขึ้นมานะครับทำขึ้นมาเพื่อที่จะอัปเดตเทรนด์น่าสนใจต่างๆนะครับ ก็อยู่ภายใต้สิ่งที่เรียกว่า Think with Google นะครับ ซึ่งก็เป็นเหมือน แหล่งความรู้ด้านการตลาดของ Google ก็ว่าได้นะฮะ ใครอยากรู้เพิ่มเติมก็ไปอ่านเพิ่มเติมใน Think with Google ได้นะครับ เพราะว่าก็มีข้อมูลดีๆเยอะทีเดียวอัปเดตทุกๆเดือนนะครับ ผมก็ไปตามอ่านอยู่บ่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังใน nuttaputch.com เนี่ยนะครับ แต่พอดีอันเนี้ยเป็นรายงานพิเศษนะครับประจำปีนั่นแหละ แล้วก็ขอบคุณทาง Google ด้วยนะครับเขาส่งหนังสือมาดีทีเดียวนะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้มีดาวน์โหลดนะครับในเว็บไซต์ Think with Google นั่นแหละ อ่ะแต่วันนี้เรามาคุยกันนิดนึงแล้วกัน คือ ใน research ฉบับนี้นะครับเขาก็เป็นการรวบรวมโดยการดูข้อมูลต่างๆของ Google Search เนี่ยนะครับ Google Search เนี่ยแล้วเขาก็สรุปมาว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ใน episode นี้เราจะหยิบเทรนด์นะฮะ5เทรนด์ที่เป็นเหมือนธีมสำคัญของประเทศไทยในปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นธีมที่สะท้อนภาพรวมที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นั่นเอง มีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับอ่ะ เขาบอกเรื่องแรกเลยก็คือว่า Beyond the Metros นะครับ ก็คือว่าตอนนี้การ Search เนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ในคนกรุงเทพอีกต่อไปนะครับ ตอนนี้การ Search หรือวงเล็บการใช้ดิจิตอลเนี่ยมันไปไกลในทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดคุณมองถึงเรื่องของใช่ว่าอะไร Internet Economy นะฮะ Internet Economy เนี่ยจริงอยู่ว่าในกรุงเทพเนี่ยหรือเมืองหลวงหัวเมืองต่างๆเนี่ยก็เป็นแบบเป็นหัวเมืองที่มีการใช้จ่ายทางเศรษฐกิจเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปพูดถึงในต่างจังหวัดเลยเองเนี่ยเขาก็มีการ search ด้วยเหมือนกันนะครับ โดยที่เขาบอกว่าถ้าเป็นคนในกลุ่มหัวเมืองนะครับ กรุงเทพนะหรือเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเน้นอะไรก็ตามที่ มี เป็นคือพูดได้ไงฮะเป็นกลุ่มคนที่มีความ advance มากขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะมองหาความสะดวกสบายที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็อะไรก็ตามที่มีเทคโนโลยี มาเกี่ยวข้องมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็แน่นอนว่าคือคนที่เข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น ก็จะ search อะไรที่แบบ advance กว่านั่นเองนะครับ ขณะที่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มคนหัวเมืองอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่หัวเมืองใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็จะกลายเป็นการมองหาสินค้าหรือบริการที่แต่ก่อนเนี่ยเขาเข้าไม่ถึงนะครับ ก็เป็นภาพสะท้อนที่เห็นได้ง่ายๆ คือว่าพอคนต่างจังหวัดอื่นๆเนี่ยนะครับที่ตอนนี้เข้าถึงดิจิตอลได้มากขึ้น เขาก็เริ่ม search หาสินค้าต่างๆ ที่เขาเข้าไม่ถึงในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ในการ search ต่างๆเนี่ยนะครับมีตัวเลขน่าสนใจเยอะมาก ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเรามองดูอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะฮะมากกว่า 80% นะครับของจำนวนการ search เนี่ยมาจากพื้นที่นอกกรุงเทพนะครับ อาหารนะครับและอุปโภคเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยนะครับก็มากกว่า 80% มาจากคนนอกกรุงเทพเหมือนกันนะครับส่วนพวกเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยก็ 75% นะครับแล้วก็เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยก็ 74% นะครับตัวเลขพวกนี้คือตัวเลขของคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่นอกเมืองหลวงนะครับแล้วก็เป็น search นั่นเองเพราะฉะนั้นคือเขาบอกเลยครับว่าวันนี้การ search ต่างๆไม่ใช่แค่คนกรุงเทพและมันสามารถเป็นโอกาสให้กับเจ้าของธุรกิจที่รู้ว่าคนต่างจังหวัดก็สามารถที่จะ search ได้สามารถซื้อขายได้นะครับก็มองเป็นโอกาสได้แล้วกัน เทรนด์ที่นั่นคือเทรนด์ที่1ที่จบไปนะครับ เทรนด์ที่2หรือธีมที่2นะครับของหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่ามันคือการเกิดขึ้นของสิ่งที่ชื่อว่า on demand economy นะครับก็ต้องยอมรับว่าการ search หาสินค้าจำนวนมากที่เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ยกำลังเริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าการทำ เศรษฐกิจแบบตามความต้องการของฉันนะฮะเขาเรียกว่า on demand นั่นแหละนะครับเช่นการ search หาบริการส่งของ Delivery ต่างๆการพวก Line Man หรือ Food Panda นะครับ Grab อย่างเงี้ยก็จะมีปริมาณที่เพิ่มขึ้นเขาบอกว่า Ride Hailing เนี่ยนะครับบริการไอ้พวกแบบว่าเรียกเนี่ยนะ Ride Hailing เนี่ยนะครับ 127% เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านี้นะครับบริการส่งของ Delivery ต่างๆเนี่ยมีการถูก search มากขึ้นมากกว่า 85% นะครับ และแน่นอนว่าพอเราใช้บริการพวกนี้มากขึ้นนะครับเราก็จะเห็นว่ามี การเรียกร้องส่วนลดแล้วก็ เรียกว่าอะไรครับโปรโมชั่นต่างๆเช่นส่งฟรีไอ้พวกคำพวกส่งฟรีส่งฟรีพวกนี้นะครับมีการใช้คำ keyword เนี่ยมากขึ้นถึง 223% นะครับมีการ search หาโปรโมชั่นของการส่งต่างๆเนี่ยมากขึ้นถึง 117% ด้วยกันนะครับโอ้ตัวนี้สนใจทีเดียวนะฮะ ขณะเดียวกันเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกด้วยกันว่าไอ้คำว่า on demand เนี่ยนะครับในอีกมุมหนึ่งนอกจากคำว่าการ search หาบริการที่มาช่วย ในการส่งของพวกนี้แล้วก็คือเรื่องของการที่คนต่างๆเนี่ยจะเริ่ม search หาสินค้าที่เหมาะกับตัวเองแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับเช่นมีการ search คำว่ารองเท้าวิ่งผู้ชายรองเท้าแตะผู้หญิง นะฮะหรือการเจาะจงสถานที่เช่นคอนโดตลาดพลูนะครับเช่าคอนโดราคาเท่านี้คอนโดใกล้ BTS อะไรก็ว่าไป ถ้าถามว่าแปลว่าอะไรก็จริงๆมันก็คือง่ายๆฮะมันก็คือว่ามันเป็นการที่คนเนี่ย search เป็นมากขึ้นพอ search เป็นมากขึ้นก็เริ่มเจาะจงมากขึ้นนะฮะและทำให้ keyword พวกเนี้ยมีการ search ที่ละเอียดมากขึ้น ถามว่ามันนำไปสู่อะไรมันก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนสาย digital marketing ก็คงจะนึกออกทันทีครับว่าแปลว่าวันนี้คุณวางไอ้ keyword planner เนี่ยนะฮะไอ้พวกวาง keyword ต่างๆของ Google Ads เนี่ยนะครับคุณก็สามารถที่จะมองแล้วก็เลือกใช้ การซื้อโฆษณากับ keyword ที่เฉพาะเจาะจงได้มากขึ้นไม่จำเป็นต้องซื้อพวกอะไรที่เป็น broad อะไรเงี้ยนะครับไม่จำเป็นแล้วก็คุณก็สามารถที่จะ วางแผนได้นะครับได้แบบตอบโจทย์มากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนดีขึ้นกว่าเดิมได้ ก็อาจจะประหยัด budget ด้วยนะครับอ่ะเนี่ยคือเรื่องที่ดีขึ้นนะครับธีมที่3นะครับเขาบอกว่าตอนนี้คนไทยเนี่ยนะครับก็เริ่มมองหาสิ่งที่เรียกว่า omni channel experience มากขึ้นนั่นแหละนะครับ ก็ต้องบอกว่าการ search เนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการที่จะซื้อสินค้าต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้การ cross กันนะครับของสิ่งที่เรียกว่าออฟไลน์กับออนไลน์เนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นผลมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งประเด็นนี้เป็นประเด็นที่นักการตลาดเนี่ยก็พูดกันเยอะมากว่าเราต้องเข้าสู่ยุค Omni Channel แล้วเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่า Omni Channel คืออะไร เอาพูดง่ายๆแล้วกันว่ามันก็ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเป็นการซื้อแบบออนไลน์ pure ๆอะไรเงี้ยได้นะครับ หรือจะเป็นแค่ออฟไลน์ pure ๆและมันก็มีการทำในหลาย ๆ ช่องทางนะครับ อย่างเช่นการ search ก็เห็นชัดเจนว่า search ต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการ search หาเช่น ธนาคารใกล้ชั้นนะครับหรือ ATM ใกล้ชั้นนะครับก็มีคน search มากขึ้น อย่างคำว่าธนาคารใกล้ชั้นเนี่ยนะครับมีคน search เพิ่มขึ้นถึง 200%ทีเดียวนะฮะปั๊มน้ำมันใกล้ชั้นปะยางใกล้ชั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นแน่นอนคุณก็รู้ว่าการ search หาพวกนี้แปลว่าเขาก็สุดท้ายคือ search เสร็จปุ๊บเขาก็ไป สาขาที่ออฟไลน์ใช่ไหมครับ และนั่นทำให้ก็เห็นเลยว่า search เนี่ยนะครับซึ่งเกิดขึ้นในออนไลน์เนี่ยมันส่งผลต่อไปที่ออฟไลน์นะฮะ เนี่ยอย่างคำที่ผมน่าสนใจเช่น ที่เที่ยวใกล้ชั้นเนี่ยนะครับมีคน search เพิ่มขึ้นถึง 733%เลยทีเดียวนะครับร้านทำผมใกล้ชั้นเนี่ยนะครับ มีคน search สูงเพิ่มขึ้นถึง 376%นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยว่าการ search เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น มีความซับซ้อนมากขึ้น และตอบสนองกับรูปแบบพฤติกรรมการซื้อสินค้าที่จะซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ มาธีมที่ 4 ครับเขาบอกว่าธีมที่ 4 มันคือเรื่องของการที่คนไทยเนี่ยเริ่มจะไปสู่วิธีการใช้ชีวิตแบบ cashless society มากขึ้นนั่นเอง เพราะเขาบอกว่าบริการต่างๆเนี่ยนะครับมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น online banking นะครับ QR payment นะครับพร้อมเพย์ต่างๆด้วย นั่นทำให้ keyword ที่เกี่ยวกับข้องกับบริการ financial service พวกนี้นะครับ เช่น credit card debit card mobile banking เนี่ยมีการ search มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับ รวมถึงคำที่เกี่ยวข้องเช่น วิธีการสมัครเปลี่ยนเบอร์ใช้ไม่ได้ โอนเงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนั่นก็คือธีมที่เขาคุยกันนั่นแหละก็คือว่า going cashless นะครับ แล้วพอมาธีมที่5นะครับมันคือธีมที่ชื่อว่า conscious consumption นะครับเขาก็บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่ ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ประสบปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นฝุ่น PM 2.5 อะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะ แล้วก็ขณะเดียวกันเองก็มีกระแสโลกที่เรื่องของการรักสิ่งแวดล้อมต่าง ๆ ด้วย และนั่นทำให้ keyword พวกนี้มันก็เห็นมากขึ้นอย่างได้ชัดนะครับ อย่างเช่นหน้ากาก N95 เครื่องกรองอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่อง PM 2.5 เรื่องถุงผ้าลดถุงพลาสติกที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยนะฮะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับก็มีการ search ที่เกี่ยวข้องกับ ผลิตภัณฑ์แบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เช่นเดียวกับการหาดูคอนเทนต์ต่างๆ บนโลกออนไลน์เองก็มีสิ่งที่สะท้อนได้เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น เขาจะพบว่า คอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า gardening related นะคือเกี่ยวเรื่องของการปลูกผักปลูกสวนอะไรพวกนี้นะครับ มีการดูมากขึ้นถึง 70%นะครับใน YouTube ด้วยนะฮะ แล้วก็มี keyword ที่มีการ search มากขึ้นตัวอย่างเช่น รถไฟฟ้า electric car เนี่ยนะครับ มีการ search มากขึ้นถึง 257%ทีเดียวนะครับ เรื่องของการ search หามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นถึง 376%ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือบรรดาเทรนด์นะนี่ผมเปิดไปด้วยพร้อมกันนะอ่านไปด้วยนะครับ ก็เนี่ยคือเทรนด์สำคัญสำคัญนะครับเขาสรุปมาเป็น 5 เทรนด์ด้วยกันนะครับ Beyond the Metros นะครับ ก็คือตอนนี้เมืองตอนนี้มันไม่ใช่แค่เมืองหลวงแล้ว ไม่ใช่กรุงเทพแล้วนะครับดิจิตอลคือทั้งประเทศนั่นแหละ On demand economy คนเริ่มมีความ การควบคุมแล้วก็เฉพาะเจาะจง ปรับแต่งต่างๆ ให้ตรงกับความต้องการตัวเองมากขึ้นนะครับ Omnichannel experience นั่นเองก็คือว่าการซื้อสินค้ามีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับ แล้วก็คนก็ต้องคาดหวัง การเชื่อมต่อกันนะครับของออฟไลน์กับออนไลน์นี่แหละ going cashless นะครับ แล้วก็ conscious consumption นี่คือ 5 เทรนด์นะครับของ Year in Search Thailand 2020 นั่นเอง ใครที่ต้องการเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จริงๆต้องบอกว่าเขามีพิมพ์เป็นเล่มนะครับ แต่พิมพ์เป็นเล่มเนี่ยก็คงคิดว่าน่าจะแจกนะครับให้กับคนที่เป็นคู่ค้าสำคัญ แต่ มันมีให้ search ให้ไปดาวน์โหลดได้นะฮะ มีให้ดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับใน ไม่ว่าลิงก์ใน YouTube ด้วยหรือว่าในตัวพอดแคสต์ก็ตามอย่างเช่นพวกใน description นะครับเผื่อใครจะไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้นั่นเอง ก็เป็น research ที่ดีนะครับ มีข้อมูลน่าสนใจสำหรับคนทำงานด้านการตลาดเลยนะครับไปโหลดกันดูแล้วกันนะครับ นี่คือYear in Search Thailand นะครับ Insight for Brand Report 2020 จาก Google นะครับวงเล็บ Google ประเทศไทยนั่นแหละ จริงๆ มันมีอีกเยอะมากครับ เดี๋ยวไว้ episode หน้าผมจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังต่อว่าในอุตสาหกรรมไหนมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง โอเคนะครับอ่ะนี่คือnuttaputch.com นะครับ คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด ติดตามกันได้นะครับใน Apple Podcast Spotify Podbean ก็ได้นะครับ search nuttaputch.com เช่นเดียวกับ YouTube ครับ search nuttaputch.com เช่นกันนะครับ แล้วมาติดตามกันวันพรุ่งนี้นะครับว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ